ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เขียดนะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีลูกพี่เขียดนะครับ
สวัสดีครับ
ครอบครัวพี่เขียดนะครับ
ค่ะ
ผมเป็นทีมงานรถบ้านคุณชวลิตนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะได้นำรถ แคปติว่าคันนี้นะครับ ปี 2011สวยๆคันนี้นะครับ ไมล์120,000กิโลนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ
ค่ะ
ผมมาส่งให้ถึงมือพี่เขียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดินทางจาก โชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับ กระบี่มือหนึ่งเรื่องรถยนต์มือสองนะที่ ราชพฤกษ์จังหวัดนนท์นะ
ค่ะ
มาถึงที่ แม่อายใช่ไหมพี่แม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ไม่อายค่ะ ค่ะ
มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ค่ะ
ก็ อยากสอบถามพี่เขียดหน่อยครับผมพี่เขียดเนี่ยไป
ค่ะ
เจอรถคันนี้ได้ยังไงครับผม
จากในเพจรถบ้านคุณชวลิตนะคะ
อ๋อ
ติดตาม
ดู
ค่ะ
ในเพจใช่ไหมครับ
ดูในเพจค่ะ
แล้วพี่เขียดเนี่ย เลือกซื้อรถยังไงครับผม
ที่พี่เลือกเพราะว่าเหมาะสมกับ การใช้งานคือเพราะเป็นรถเจ็ดที่นั่ง
อืม ครับ
รถครอบครัวนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นรถดีเซลด้วยในช่วงยุคอย่างนี้
พอเป็นแล้วก็ ครับ ครับผม
อ่าฮะ
แล้วคันนี้เนี่ยเลือกซื้อด้วยตัวเองเลยไหมครับ
เลือกซื้อด้วยตัวเองเลย
เอาแล้วพี่อยู่เชียงใหม่อ่ะไปแล้วรถอยู่จังหวัดนนท์พี่ไปเลือกซื้อยังไงครับ
ก็ถูกชะตาด้วยมั้ง
อ๋อ ครับผม
ถูกชะตาครับ
ก็คือ ดูใน
ใช่ดูในรีวิวค่ะรีวิว
รีวิวอย่างนี้ ดูในคลิปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณชวลิตไลท์อะค่ะ
คลิป อ๋อดูคุณชวลิตไลฟ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ตัดสินใจเลยเพราะว่าชอบรถ
ชอบรุ่นนี้อยู่แล้ว
รุ่นนี้อยู่แล้วค่ะ
โอเคครับ ก็คืออ๋อแสดงว่าพี่เขียดก็ดูรถในคลิปแล้วก็สั่งซื้อเลย
ใช่ค่ะ
แล้วติดตามคุณชวลิตมานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะหลายเดือนแล้วค่ะ
อ๋อหลายเดือน
ค่ะ
พี่เขียดนี่พี่เขียดแล้วก็ครอบครัวนะเป็น
ค่ะ
FC คุณชวลิตอีกท่านหนึ่งนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ดูรถในคลิปใช่ไหมแล้วก็ไม่เห็นรถตัวจริง
ใช่ ไม่เห็นเลยตัวจริงอะมั่นใจ <laughs> ใช่
ตัดสินใจซื้อเลยมั่นใจเลยใช่ไหมแล้วเป็นไงครับตัวจริงกับในคลิปต่างกันไหมฮะ
มั่นใจ สวยสวยกว่าในคลิปอีก <laughs> ค่ะ
อ๋อสวยในคลิป ถูกใจเลยครับ
ถูกใจค่ะคลิป
เป็นรถที่ดีนะครับ
ค่ะ
สมรรถนะที่ดีนะครับอยู่บนเขาบนดอยอย่างนี้สบายนะครับไม่ ใช้งานได้
ค่ะ
ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม
ค่ะก็ขอบคุณรถบ้านคุณชวลิตด้วยนะคะที่ เลือกรถคันนี้มาที่ร้าน <laughs> ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อได้ ขอบคุณมากครับที่พี่เขียนแล้วก็ครอบครัวนะฮะไว้วางใจในทีมงานรถบ้านคุณชวลิตครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่เขียนแล้วก็ครอบครัวนะขอใช้รถคันนี้นะขอให้มีความสุขมากๆนะครับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานยิ่งขึ้นไปนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมแล้วก็มีอะไรอยากจะฝากบอกคุณชวลิตไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณคุณชวลิตนะคะกับทีมงานกับน้องนะคะที่นำรถสวยๆมาให้พี่ใช้งานค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ